เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะใช้ฟีเจอร์เนี่ยไม่ครบตัวผมเองก็เหมือนกันแต่ผมก็มีการศึกษาบ้างนะก็รู้นะว่ามันมีแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบเลยว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีฟีเจอร์นี้นะอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Muniverse นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในหัวข้อของการใช้มือถือยังไงให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันเนี่ยเราจะมาพูดกันก่อนว่าทำไมเราจะต้องใช้มือถือให้คุ้มค่านะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายปัจจัยมากๆแต่ผมยกมาให้ผู้ชมเนี่ยทั้งหมดก็คือ3หัวข้อด้วยกันนะครับก็จะมีนะครับความสะดวกสบายนะครับ2นะครับก็คือประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็3คือการเชื่อมต่อนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับหัวข้อแรกนะครับความสะดวกสบายนะครับก็คือโทรศัพท์มือถือที่ทุกคนใช้เนี่ยมันจะสามารถที่จะอำนวยความสะดวกแก่ทุกคนได้นะครับในการเข้าถึงในโลกดิจิตอลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Facebook IG Twitter อะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งจะสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยติดต่อกับ เพื่อนร่วมงานนะครับครอบครัวหรือว่าเพื่อนเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องของการส่งข้อความนะครับการโทรออกนะครับหรือว่ารวมไปถึงการเชื่อมต่อกับสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่ผมบอกไปข้างต้นนี้ก็คือ Facebook IG Twitter Line นั่นเองนะครับ2จะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานนะครับซึ่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในการทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถรวดเร็วยิ่งขึ้นก็คือเราสามารถที่จะทำที่ไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าถึงออฟฟิศถึงจะทำได้หรือว่ากลับมาบ้านถึงจะทำได้นะครับระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปออฟฟิศหรือว่ากำลังกลับบ้านอยู่เนี่ยเกิดอยากทำงานขึ้นมาเราก็ไม่ต้องรอถึงใช่ไหมเราก็สามารถหยิบเจ้าโทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad นะครับเข้ามาทำงานได้ระหว่างที่เดินทางไปนั่นเองนะครับก็จะทำให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเนาะหัวข้อที่3ก็คือการเชื่อมต่อนะครับการเชื่อมต่อในที่นี้คืออะไรการเชื่อมต่อในที่นี้ก็คือการที่โทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับโลกดิจิตอลได้แม้กระทั่งในการติดตามข่าวต่างๆนะครับเราสามารถจะตั้งแจ้งเตือนได้ว่าเนี่ยมีข่าวใหม่เข้ามานะเหตุการณ์ปัจจุบันมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเหมือนเป็นปัจจัย5ของเราเลยก็คือทุกคนต้องมีทุกคนต้องใช้ทุกคนต้องมีอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับในการทำงานในการเรียนนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆนะครับต้องมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยแล้วนะในยุคก็มีมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาลงประเด็นกันเลยว่าเรามีอะไรที่จะต้องมาพูดคุยกันในเรื่องของการใช้มือถือให้มีประสิทธิภาพซึ่งผมแบ่งออกมาเป็น7หัวข้อหลักๆนะครับเราไปหัวข้อแรกกันเลยนะครับหัวข้อแรกก็คือคุณจะต้องอัปเดตโทรศัพท์ให้เป็นปัจจุบันนะครับคืออะไร คือทุกครั้งที่มีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับโทรศัพท์มือถือของเราหรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับซึ่งผมแนะนำนะครับว่าให้ทุกคนเนี่ยหมั่นอัปเดตให้เป็นปัจจุบันเสมอนะครับเพราะอะไรนะครับมันจะมีในเรื่องของการเพิ่มฟีเจอร์นะครับแก้บั๊กหรือว่าการเพิ่มระบบความปลอดภัยเข้ามานะครับเพื่อให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปหัวข้อที่2กันเลยนะหัวข้อที่2ก็คือการจัดระเบียบแอปของคุณนะครับการจัดระเบียบแอปคืออะไรผมเชื่อว่าหลายคนในที่นี้นะครับโหลดแอปมาแต่ไม่ได้จัดระเบียบแอปก็คือจะมั่วสเปะสปะเลยหาแอปทีนึงก็คือเลื่อนหาแบบนานมากหรือบางทีก็ต้องไป search เอาหาไม่เจออะไรเงี้ยนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับผมมี2 choice ให้เลือกก็คือ choice แรกก็คือจัดระเบียบแอปเป็นแบบว่าเรียงตามสีหน้าหนึ่งสีหนึ่งหน้าหนึ่งสีหนึ่งเดี๋ยวผมจะหาภาพให้ดูแล้วกันเนาะ แบบที่2ก็คือจัดเรียงตามประเภทการใช้งานอย่างเช่นหน้านี้เป็น โปรแกรมกราฟิก หน้านี้เป็นการบันเทิง หรือหน้านี้เป็นแอปในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันเนาะ3ก็คือปรับการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือของคุณนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณไม่ว่าจะเป็นการปรับความสว่างนะครับปรับฟอนต์นะครับว่ารวมไปถึงการปรับแต่งเสียงนะครับเสียงของโทรศัพท์มือถือของคุณในเรื่องของ volume หรือว่าในเรื่องของเสียงต่างๆกับเสียงแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยปรับให้เข้ากับตัวคุณนะครับแล้วคุณจะใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ4ก็คือโทรศัพท์ของคุณควรที่จะมีแอปที่มันมีประโยชน์นะครับสามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูละกันนะครับก็มี เป็น Word นะครับ Office 365 เนาะเป็น Word เป็น Excel PowerPoint อะไรพวกนี้แล้วก็มีตอนนี้ผมมีตัว Canva นะครับตัว Canva ผมก็แนะนำสำหรับใครที่ทำภาพบ่อยๆเนาะ Canva เป็นโปรแกรมสำหรับรูปที่ดีมากซึ่งในช่องผมเนี่ยมีสอนนะครับเดี๋ยวจะมีสอนเรื่อยๆแล้วก็จะมีคอร์สออนไลน์ด้วยใครที่ สนใจที่จะเรียน Canva แบบเจาะลึกเลยนะก็ add ไลน์มาได้ที่ @muniverse นะครับเดี๋ยวขึ้นจอให้นะอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าแอปไหนเนี่ยมันเหมาะกับตัวคุณคุณควรที่จะโหลดไว้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเดี๋ยวผมจะมีแนะนำแอปอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วคุณก็มาศึกษาติดตามไว้ได้ศึกษาดูเรื่อยๆว่าแอปที่ผมแนะนำเนี่ยมันเข้ากับตัวคุณหรือเปล่าก็อันไหนที่เข้ากับตัวคุณคุณก็เจาะลึกไปเลยนะว่าผมไม่ได้มาแนะนำอย่างเดียวผมจะสอนด้วยนะคุณก็ดูไปแต่ละคลิปที่คุณสนใจเลยว่าแอปเนี่ยมันเหมาะกับตัวคุณไหมนะคุณก็เข้าไปดูได้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีการสอนเร็วๆนี้เนาะเดี๋ยวไปหัวข้อที่5กันเลยหัวข้อที่5ก็คือการใช้แบตเตอรี่นะครับคือการถนอมแบตเตอรี่ให้มันไม่เสื่อมเร็วจนเกินไปเวลาที่คุณใช้งานมากๆเนี่ยแบตมันก็จะเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงไปเรื่อยๆถูกต้องไหมแนะนำอย่างนี้คุณควรที่จะ ชาร์จแบตเป็นประจำนะครับ อย่าปล่อยให้มันหมดแล้วค่อยชาร์จอันนี้ไม่ดีนะผมว่ามันจะทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ย แบตเตอรี่โทรศัพท์ของเราเนี่ยเสื่อมเร็วนะครับ ก็เหลือสัก 20 15 อะไรอย่างเงี้ย เวลามันเตือนเหลือ 15%เนี่ยคุณชาร์จเลยดีกว่า ผมแนะนำอย่างนี้นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแอปพลิเคชันไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็ถ้าลบได้ก็ลบไปซะ หรือว่าคิดว่าอนาคตอาจจะนำมาใช้เนี่ยคุณก็ไปสามารถไปปิดใช้งานมันได้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนเนาะว่าปิดใช้งานยังไงนะครับสำหรับ Android นะสำหรับ iOS ก็น่าจะมีคนสอนนะ ผมไม่ได้สอนตรงนี้นะ เพราะว่าผมไม่ได้มีตัว example มาให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยใช้ Android เนาะก็จะสอนในส่วนของ Android เนาะต่อไปนะครับหัวข้อที่ 6 คือการปกป้องโทรศัพท์นะครับ ผมจะแยกเป็น 2 ประเด็นนะครับ คือปกป้องทางกายภาพ แล้วก็ปกป้องทาง security หรือความปลอดภัยนะครับ กายภาพคืออะไรก็คือการปกป้องให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยมันไม่เสียหายนั่นเองนะครับ เสียหายต่อตัวโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตกพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะส่งผลกับโทรศัพท์ แล้วก็อาจจะซื้อเคสมาใส่นะครับ เคสเดี๋ยวนี้ก็มีหลายแบบเนาะ แต่ที่แนะนำก็คือจะเป็นเคสของตัวเคสกันกระแทกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะสำหรับใครที่อยากได้เคสกันกระแทกเนาะ แล้วก็ฟิล์มใช่ฟิล์มผมแนะนำเป็นฟิล์มโฟกัสนะกันค่อนข้างดีเลย ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ก็เป็นรอยค่อนข้างเยอะ แต่ว่ารอยเนี่ยไม่โดนหน้าจอนะ เป็นรอยจะโดนตัวฟิล์มเป็นหลักเลยนะครับ ผมแนะนำตัวโฟกัส อันนี้ควรติดนะ ควรติดป้องกันหน้าจอได้ดีเยี่ยมเลย ต่อไปนะครับ เรื่องของการปกป้องด้านความปลอดภัยก็คือเดี๋ยวคุณเนี่ยอาจจะต้องหมั่นสแกนไวรัสนะครับสำหรับตัวโทรศัพท์เองเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันที่สแกนไวรัสของตัวมันเองอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวใครที่อยากจะใช้แอป ผมมีแอปมาแนะนำก็คือที่ผมใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นชื่อว่า Nox Cleaner นะครับ มันจะมี 2 แอปเลย Nox Cleaner เนี่ยเอาไว้สำหรับเคลียร์ cache อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Nox Security ตัวนี้ก็จะสแกนไวรัสได้ ซึ่งตัว Nox Security เนี่ยก็สามารถล้าง cache ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแนะนำให้โหลด Nox Security ไปเลย ต่อไปนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อที่ 7 ก็คือการใช้ฟีเจอร์โทรศัพท์ของคุณเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะใช้ฟีเจอร์เนี่ยไม่ครบตัวผมเองก็เหมือนกัน แต่ผมก็มีการศึกษาบ้างแล้วก็รู้นะว่ามันมี แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบเลยว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมีฟีเจอร์นี้นะอะไรอย่างเงี้ย อย่างมันจะมีในส่วนของ Assistant นะครับ เป็นผู้ช่วยนะครับ แล้วก็มีการใช้ระบบเสียงนะครับ หรือว่าระบบท่าทางก็มีเหมือนกันเนาะสำหรับโทรศัพท์มือถือสมัยเนี้ยเนาะ ซึ่งไอ้ฟีเจอร์เราเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเนี่ยใช้โทรศัพท์ได้อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะ
สำหรับหัวข้อแรกนะครับก็คือการอัปเดตโทรศัพท์นะครับ ซึ่งโทรศัพท์ของผมเนี่ย มีให้อัปเดตพอดีเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าอัปเดตยังไงนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เราปัดหน้าจอลงมานะครับ เหมือนการเปิดแจ้งเตือนปกตินะ ปัดลงมาปั๊บ จะมีคำว่าอัปเดตตรงนี้นะครับ เราเลื่อนลงมาปุ๊บคลิกเข้าไปเลย ชึบ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นให้อัปเดตนะครับ คุณสามารถกด install now ได้เลยนะ แต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวผมจะไปสอนหัวข้ออื่นต่อ เพราะฉะนั้นผมจะกำหนดตารางเวลาให้มันอัปเดตก็คือ schedule install นะครับ ซึ่ง ภาษาไทยก็น่าจะกำหนดเวลาการอัปเดตอะไรประมาณนี้ ลองดูนะ ปุ่มข้างบนปุ๊บ เสร็จแล้วผมจะให้มันอัปเดตเนี่ยตอนตีหนึ่ง โอเค กดโอเคไปปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าอัปเดตเนี่ยจะ อัปเดตโดยอัตโนมัติเวลาตีสองนะครับเอ้ยตีหนึ่งโทษทีตีหนึ่งนะครับ พอเรากดอัปเดตปุ๊บนะเราก็รอไปนะ รอไปจนเสร็จมันจะ restart อะไรเรียบร้อยเนี่ยโอเคนะ เดี๋ยวเราจะมุ่งไปหัวข้อต่อไปกันเลย การจัดระเบียบแอปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าที่ผมแนะนำไปนะ โทรศัพท์ผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะ เห็นไหม ก็ไม่ได้ทำเหมือนกันก็เป็นประมาณนี้ เห็นไหม สเปะสปะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าจัดเรียงยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะสมมุติว่าจัดตามการใช้งานแล้วกันเนาะ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวถ้าผมสลับ ทำเป็นหน้าๆไปเนี่ย มันจะค่อนข้างยุ่งยาก เดี๋ยวผมจะทำเป็นโฟลเดอร์ให้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับ แต่คุณไปอัปเดตเป็นการ ใช้เป็นหน้าๆไปก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมจะทำเป็นโฟลเดอร์ให้นะครับ เช่น สมมุติผมจะใช้ ตัว ผมจะแยกตัวที่เป็นการเงินออกมานะครับ อย่างเช่นอันPayPal นะ ดึงไปนะ มากับ แอปกรุงศรีนี่ปุ๊บผมก็พิมพ์โฟลเดอร์เข้าไปได้การเงินนะ การเงิน ปุ๊บ สมมตินะมีแอปอะไรอีกลองเลื่อนดู มีอะไรเกี่ยวกับการเงินอีกไหมTrue Money ปุ๊บ ลากเข้ามาปุ๊บ อะไรประมาณนี้ มีอีกไหม SCB ลากไปครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มีไหมเมื่อกี้มันเห็น KBank ใช่ ปึ๊บ ปึ๊บ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะแยกสีก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับ หัวข้อที่3นะครับ ปรับแต่งการตั้งค่าของคุณนะครับ เริ่มจากแสงสว่างก่อนเลยนะครับ คุณจะปรับตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมจะไปสอนใน setting นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป ตั้งค่าส่วนอื่นกันด้วยนะครับ ก็ไปที่การตั้งค่าเนาะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาตรง เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนดีกว่า เพื่อความ ที่ทุกคนจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สักครู่หนึ่ง เปลี่ยนภาษาเรียบร้อย เริ่มจากความสว่างก่อนนะครับ คุณเลื่อนลงมานะครับ ที่จอภาพนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงความสว่างคุณปรับแต่งได้ตามสะดวกเลยนะครับ ใครชอบธีมสว่างก็เลือกสว่างนะครับ แต่ผมชอบธีมมืด ผมจะเลือกที่ธีมมืดนะครับ เสร็จแล้วหรือใครเนี่ยอยากจะ ถนอมสายตานะครับ Eye Comfort Shield เปิดไปฟีเจอร์นี้นะครับ มันจะสามารถอันนี้ก็โหมดหน้าจออะไรคุณปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ กดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ ซึ่งผมจะขอปิดเนาะ เรื่องของฟอนต์นะครับ มาที่ขนาดและรูปแบบตัวอักษรปึ๊บ เสร็จแล้ว ก็ปรับฟอนต์ตามใครที่สายตาไม่ค่อยดีก็ปรับใหญ่หน่อย ปรับเป็นตัวหนา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วจะมีในส่วนของการตั้งค่าเสียงนะครับ ให้กดย้อนกลับไป เสร็จแล้วมาที่เสียงนะครับ ใครชอบเสียงอะไร อันเนี้ยตั้งเสียงได้เข้าได้ตามใจชอบนะครับ ซึ่งสามารถใส่เพิ่มได้เหมือนกันนะครับ ใครที่ไม่ชอบเนาะ ก็ให้กดบวกตรงนี้แล้วก็ add เสียงเข้ามาได้เลยนะครับ เลือกไฟล์ได้เลยแล้วก็กด เลือกไฟล์แล้วก็ สักครู่นะครับ เลือกไฟล์เสร็จแล้วก็
New Zone Shop
กดเรียบร้อยได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะไม่ใส่นะครับนะอันนี้ก็คุณไปปรับแต่งกันตามใจชอบนะครับ มาที่ระบบระดับเสียงครับ อันนี้ก็ปรับตามใจชอบเลย ใครชอบระบบสั่นระบบอะไรนะครับ ถ้าระบบสั่นคุณจะมาตั้งค่าตรงนี้ก็ได้ด้านบนตรงนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ปรับ เสียงเรียกเข้าเนี่ยสุดเลย ปิดสุดเลย มันจะเป็นระบบสั่นให้เนาะ มีเดียก็ปรับตามใจชอบของคุณได้เลยนะครับ การติดตั้งแอปที่มีประโยชน์ก็มีอะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวผมจะแนะนำแล้วกันเนาะ ก็จะมีในส่วนของแอป Canva สำหรับการ ตกแต่งภาพ ตกแต่งกราฟิก ตัดต่อวิดีโอนะครับ เป็นแอปตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่ลง detail นะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ใครที่อยากรู้คลิปไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ หรือใครที่สนใจแอปเนี่ยอยากจะเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ @muniverse นะครับ Line @muniverse นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมสำหรับการทำกราฟิก ส่วน ใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศอะไรเนี้ยก็ให้มีติดไว้ก็ดีนะครับ เป็น Office 365 นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ Microsoft 365 Office ตัวนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ค่อยใช้งานอย่างที่ผมบอกไปนะว่าอันไหนไม่ค่อยได้ใช้งานก็ปิดไปได้อ่ะอันเนี้ยจะเห็นว่ามันเขียนว่าเปิดใช้งานเพราะผมเนี่ยปิดใช้งานมันไว้อยู่นะครับ มีอะไรอีกไหมสำหรับสายตัดต่อวิดีโอนะครับ ใครที่ไม่อยากใช้ Canva นะครับ ผมแนะนำตัวนี้ชื่อแอปว่า KineMaster ครับ ตัวนี้เลยนะครับ แต่ตัวผมเองไม่ได้ใช้เพราะว่าเวลาตัดต่อผมจะใช้คอมเป็นหลักนะครับสำหรับแอปที่จะแนะนำก็มีประมาณนี้ที่ควรมีติดเครื่องเนาะสำหรับการปกป้องโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นส่วนของเคสนะครับ เคสโทรศัพท์ผมใช้เป็นเคสพลาสติกนะครับ แล้วก็ฟิล์มใช้เป็นของโฟกัสนะครับ ส่วนระบบ Security นะครับ เดี๋ยว ผมจะแนะนำก็คือตัว Knox Security ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะ เป็น Knox Security ตัวนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่เดี๋ยวจะมีจอ insert ให้ข้างๆเนาะ เป็น Knox Security นะครับ วิธีใช้งาน อันนี้เดี๋ยวลงวิธีใช้งานให้นิดนึงแล้วกันเนาะเปิดแอปขึ้นมานะครับ รอโหลดนิดนึงเนาะ วิธีใช้งานมันจะมีบอกว่าเราไม่ได้สแกนมากี่วันแล้ว อันนี้ผมไม่ได้สแกนนานมาก กดไปที่สแกนได้เลยนะปึ๊บ แล้วก็รอโหลดนิดนึงเนาะ ผมรอมันโหลดแล้วกันเนาะ ก็ต้องบอกว่าการสแกนไวรัสเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะทำถ้าโทรศัพท์เรามีไวรัสเนี่ยมันจะทำให้เครื่องอ๊องนะครับ เครื่องค้างบ่อยมาก การสแกนไวรัสเนี่ยช่วยได้นะครับ แล้วก็การเคลียร์ cache ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะครับ มันก็อาจจะมีโฆษณาอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นปกติของแอปพวกนี้เนาะ กดข้ามไปได้เลยนะครับ รอนิดนึงกดปิดไปมีไวรัสไหมเขาบอกปลอดภัย ทีนี้ถ้าจะเคลียร์ cache ทำยังไง เคลียร์ cache นะครับ ด้านล่างจะมีคำว่าล้างขยะนะครับ ให้กดไปที่ล้างขยะได้เลยปึ๊บ เห็นไหมมีขยะเพียบเลยเห็นปะผมก็ไม่ค่อยได้เคลียร์ cache เหมือนกันช่วงนี้ มันจะมีพวกโฆษณาขยะการถอนการติดตั้งก็คือเวลาเราลบแอปมันจะเหลือตัวที่เป็นไฟล์ขยะของแอปอยู่ ก็ตัวนี้จะช่วยได้กดล้างขยะได้เลย แล้วก็อาจจะมีโฆษณาขึ้นเหมือนเดิมเนาะ สำหรับ แอป Knox Security ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากรู้ลึกกว่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันเนาะทำคลิปให้ดูแยกสำหรับแอปตัวนี้นะครับ ส่วนการปกป้องโทรศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ Security ก็จะมีในเรื่องของ การตั้ง password อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำการตั้งรหัสผ่านนะผมจะ มีคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับการตั้งรหัสผ่านยอดนิยมของคนไทยนะครับ ซึ่งก็ไปดูได้ว่าคุณเนี่ยเหมาะกับรหัสผ่านแบบไหนนะครับ สามารถไปดูได้ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ หัวข้อการ ใช้แบตเตอรี่เนี่ยผมอธิบายไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปที่การใช้ฟีเจอร์ให้เป็นประโยชน์เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ทำให้ดูแค่ระบบเสียงกับ Assistant นะครับ ซึ่งตัว ท่าทางเนี่ยผมอาจจะไม่ทำให้ดูเพราะว่าผมส่วนตัวผมค่อนข้างคิดว่ามันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ เอาที่จำเป็นจำเป็นดีกว่าเนาะสำหรับ Android นะครับ โทรศัพท์ใครที่มีฟีเจอร์ Assistant นะครับ ให้กดปุ่ม Home ค้างไว้เนาะยังไม่ขึ้น ขึ้นมาแหละ ทีเนี้ยสมมติว่าผมจะให้เขาเปิดข่าวล่าสุดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมกดที่ไมค์เนาะ เปิดข่าวล่าสุด
จาก The Secret Sauce ข่าวเมื่อเวลา 18 นาฬิกาเมื่อวานนี้
เนี่ยมันก็จะอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีเพี้ยนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เปิดแอปทำได้ไหม ลองดูกัน เปิดกล้อง เนี่ยมันก็จะเปิดกล้องให้เรานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ ลองดู ให้เปิดแอปบ้างไหมเปิดแอปเนาะ เปิด Spotify มันก็จะเปิดแอปขึ้นมาให้เราอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ Assistant ของโทรศัพท์ของเรานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในระบบเสียงกันบ้างนะครับ ระบบเสียงในที่นี้หมายถึงที่ไม่ใช่ Assistant นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ YouTube เนาะเรากดไปที่ไมค์นะครับ ด้านขวาบนปึ๊บ ค้นหาด้วยเสียงนะครับเราจะต้องไปเปิดสิทธิ์ก่อนนะ กดไปที่เปิดการตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วไปที่การอนุญาตนะครับ แล้วเลื่อนลงมาที่ไมโครโฟนนะครับ เสร็จแล้วกดอนุญาตนะครับปึ๊บแค่นี้เลย แล้วก็ออกไปซะ แล้วกดไปที่ไมค์อีกรอบแล้วก็พูดได้เลยนะครับ สมมุติผมจะให้เปิดช่องพี่บี้แล้วกันนะ สมมุติจะให้เปิด bie the ska นะครับ เดี๋ยวลองดู bie the ska
บิ๊กสกา
ไม่เป็นไร ได้เหมือนกันเนาะ มันอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงเนาะประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวที่ผมจะแนะนำนะครับ
โอเคครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับ Muniverse ในวันนี้แล้วนะครับสำหรับหัวข้อการใช้โทรศัพท์อย่างคุ้มค่านะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจาก Muniverse ได้นะครับ ก็โทรศัพท์มือถือตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยที่ 5สำหรับทุกคนแล้วก็ควรที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับวันนี้ Muniverse ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ